คุณพิมพ์แม่ค้า แม่ค้าโว้ย ขอซื้อกล่องสุ่มแสนหนึ่ง ลูกลูกค้าบอกมาแบบนี้ แม่ค้าก็บอกว่า โอเค จะซื้อแสนหนึ่งนะ เอาเครื่องสำอางใช่ไหม เอาน้ำหอมใช่ไหม ถ้างั้นก็ประกาศไปเลยว่ารวยหนึ่ง ปรากฏว่ามีคนซื้อถึง หนึ่งพัน คน ยอดเงินเข้ามาก็หนึ่งร้อยล้านบาท เป็นมิติใหม่ของการขายขอบพระคุณมากค่ะที่ให้เกียรติแล้วก็สนับสนุนอันนี้กราบตีนคุณลูกค้างามๆนะคะคนอื่นไม่ต้องเสือก ใครไม่โอนตังมาไม่ต้องเสือกทวงบุญคุณนะคะ ตรงนี้กราบตีนคุณลูกค้ากราบตีนแบบเบญจางคประดิษฐ์แบบ ไม่แบมือ สวยๆขอบพระคุณที่ให้ชีวิตขอบพระคุณที่ให้เลือดเนื้อขอบพระคุณที่ให้อนาคตขอบพระคุณที่ให้วิสัยทัศน์ขอบพระคุณที่ให้อิสรภาพทางการเงินทางความคิดทางความสร้างสรรค์ของขอบพระคุณที่ให้อิสรภาพทางสังคม ปึ๊บ
พิมรี่พายเนี่ยก็ได้เสนอสินค้าไปตามที่ตกลงกันไว้ทุกอย่าง วันนั้นได้พูดคำว่า ไม่ได้บอกนะจะใส่อะไรไปให้ บอกนะจะใส่อะไรไปให้อ่ะ ไม่รู้นะ แล้วแต่กู ปึ๊บ
เพื่อนเพื่อนรักก็มีจิตใจเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาที่จะโอนตังมาให้คนละแสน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 กับร้อยสิบเอ็ดบาท ทีนี้ พิมรี่พายไม่ได้พูดว่า ในกล่องเนี่ยจะมี iPhone จะมีทองจะมีโน้ตบุ๊กจะมีรถยนต์ ไม่ได้พูด พูดคำเดียวว่า ใส่อะไรก็แล้วแต่กูนะ นั่นหมายความว่า พิมพ์ไม่ได้ประกาศเลยให้เพื่อนๆชิงโชค พิมพ์ไม่ได้ประกาศเลยให้เพื่อนๆเนี่ย มีส่วนได้ต่อการได้เสียการพนัน พิมพ์ไม่ได้ประกาศข้อมูลที่มันเป็นข้อมูลเกินจริงในการโฆษณาขายเลย ทนายท่านใดอยู่อยู่กราบตีนให้ตอบตรงนี้เลยค่ะ มาตราแปดของพรบการพนันเนี่ยระบุเอาไว้ว่าการจัดการแถมพกหรือรางวัลว่าด้วยการเสี่ยงโชคด้วยวิธีการใดๆในการประกอบการค้าหรืออาชีพจะต้องได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานผู้ออกใบอนุญาตถึงจะทำได้ ทีนี้พิมพ์เนี่ยไม่ได้ประกาศเลยว่าพิมพ์จะแจกรถจะแจกทองจะแจก ไอโฟน วันนั้นเราตกลงกันว่า เราจะให้เครื่องสำอางสุ่ม ที่มีมูลค่าหนึ่งแสนเพราะลูกค้าเป็นคนบอกว่าเปิดหน่อย เราสันดานแม่ค้าเราขาย มันเป็นเจตนาทั้งสองฝ่ายที่ทำการตกลงกันว่ากูซื้อมึงขายไหมเอ้ามึงขายกูซื้อ ไม่ได้มีคำว่า ลุ้นรับรถ ลุ้นรับทองคำลุ้นรับไอโฟน ไม่ได้เกี่ยวข้องไปกับการเสี่ยงโชคแต่อย่างใด แต่ลูกค้าทุกท่าน ที่ได้ของไปเกิดจาก หัวจิตหัวใจของแม่ค้าคนนี้ที่อยากจะให้ลูกค้า เพราะว่าสำนึกในบุญคุณทุกวันนี้ที่มีที่ยืนอยู่ได้สมัยก่อนไปออกรายการทีวีไหนเขาก็ดูถูกเขาก็เหยียดหยาม ทำไมไม่มาออกรายการทีวีที่นี่ล่ะ ให้ตั้งห้าหมื่นให้ตั้งห้าพัน เป็นแค่แม่ค้าออนไลน์จะอะไรกันนักกันหนา ไปออกรายการเขาเสนอชื่อไปจะให้ไปออกรายการอุ้ยไม่คลิกอุ้ยไม่จอย วันนี้แม่ค้าออนไลน์คนนี้มีศักดิ์ศรีมีที่ยืนได้ก็ตังคุณลูกค้าทั้งนั้น